สวัสดีค่ะ สวัสดีคนชาวราศีธนูนะคะ เรามาดูกันซิว่าในเดือนมีนาคมนี้เนี่ย การงานการเงินและความรักของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางแบบไหนบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวทรายขอเปิด การงานก่อนนะ การงานของชาวราศีธนูนะคะ ติดมาสองใบ เป็นยังไงบ้างเดือนมีนาคม แล้วก็ขอเปิดการเงินต่อเลยนะคะ การเงิน อือหือ ชาวราศีธนู เอ่อ ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าพลังงาน เอ่อ ถ้าเกิดว่าคนที่มารับฟังนะคะ แล้วแบบให้รับพลังงานแต่ดีๆไปนะ อะไรไม่ดีนะคะ ก็เอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าทรายก็ต้องจะต้องอ่านตามหน้าไพ่นะว่า ไพ่เขาบอกมาแบบนี้นะคะ อืม ในช่วงของเดือนมีนาคม ชาวราศีธนูการงานเนี่ย เหมือน ช่วงนี้จะมีงานอะไรเข้ามาหาคุณเยอะไปหมดเลยนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณทำงานล้นมืออะ แล้วทำไม่ทัน เออ ทำไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อน แบบเนี้ย เหมือนทุกๆอย่างอะ คุณเป็นเป้า เป็นเป้าให้คนอื่นมา มาแบบโยนงานให้คุณอะ อืม รู้สึกแบบนั้นอะ รู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังจะโดนโยนงาน หรือว่าคุณอาจจะมีการแบบโดนเล็งเรื่องงาน ให้ ให้งานคุณมาอยู่ที่คุณน่ะ รู้สึกแบบนั้นน่ะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณจะเบื่อเรื่องงานมากๆเลยนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม เออ อาจจะเป็นช่วงการเหนื่อยล้า เหนื่อยล้าจากการงาน เหนื่อยล้าจากการโดนเล็ง โดนเล็งนะไม่รู้เล็งจากหัวหน้า หรือว่าเล็งจากแบบ เอ่อ ลูกน้อง หรือว่าเพื่อนร่วมทีมนะคะ มองว่าตอนเดือนมีนาคมเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการงานมากๆเลย เพราะว่าเหมือนมีงานเข้ามาเยอะแล้วคุณทำไม่ทันแบบเนี้ย เออ มันอาจจะทำให้คุณอ่ะไม่แบบไม่สบายใจ อาจจะมีความเครียดสะสมไปบ้างนะคะ ก็หาเวลาไปพักผ่อนเห็นไหม คือคนเรามันจะต้องมีการพักกันบ้างนะคะ ไม่ใช่คิดแต่เรื่องงาน อืม อาจ แล้วก็อาจจะมองได้ว่านะ การงานของคุณเนี่ย คุณอาจจะมีความคิดที่ หลากหลายอ่ะ อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณด้วยก็ได้นะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม อาจจะมีใครมาเสนอ ให้คุณทำอะไรเพิ่ม หรือว่าอาจจะมีแบบ การติดต่อสื่อสารอะไรจากคนอื่นเข้ามา ให้คุณช่วยอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ มันก็ต้องแบบรีแลกซ์กันบ้างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกนะคะ ทุกคนต้องมีงานอดิเรกนะ ใครไม่มีงานอดิเรกนะ ทรายแนะนำเลยว่าให้หานะคะ มันจะทำให้ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายได้ อาจจะใช้ช่วงเวลาสักแป๊บหนึ่งก็ได้ในการที่จะออกไปรดน้ำต้นไม้ ไปปลูกต้นไม้ในกระถางสักแป๊บหนึ่ง หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องกินก็ได้ เออ กินน้ำอร่อยๆนะคะ กินกาแฟ แล้วก็พักแป๊บหนึ่ง อืม ก็จะ ก็จะสามารถช่วยได้นะ แล้วก็ในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานประจำนะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่จะต้อง เอ่อ เผด็จการนิดนึง นะคะ อาจจะมีตัวเลือกอะไรเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องตัดสินใจเผด็จการสักหน่อย อืม ถ้าเกิดว่างานมันเยอะ การเผด็จการอันนี้อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ ก็คือปฏิเสธ แล้วก็ทำใน งานที่มันเป็นของเราจริงๆก็ได้นะคะ จะได้ไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่หนักเกินไปแบบนี้ อืม นะ ในด้านของการงานนะคะ เอ่อ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยจริงๆ มันอาจจะเป็นผลงานที่อาจจะทำให้คุณเนี่ย โดน หัวหน้าหรือว่าคนที่มีอำนาจกว่าคุณน่ะ มองเห็น มองเห็นคุณได้ชัดมากขึ้นนะ อืม เหมือน เหมือนชิ้นงานผลงานของคุณเนี่ย มันไปสะดุดตา หรือว่าอาจจะเป็นเพราะคุณทำงานหลากหลายงานเยอะแล้วหัวหน้าเริ่มเห็นแล้วว่าคุณเหนื่อย คุณแต่ว่าคุณทำได้ดี อืม อันนี้ก็จะเป็นอีกสเต็ปต่อไปนะคะ แต่เอาเป็นว่าในช่วงของเดือนมีนาคมนี้เนี่ย ก็เป็นที่จับตามองนะ เป็นที่จับตามองของ คนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำงานประจำ คุณมีงานของตัวเอง ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้เนี่ย คุณอาจจะมีไอเดียความคิดอะไรหลากหลายที่ อยากจะเริ่มทำ อันนู้นก็น่าทำ อันนี้ก็น่าทำ อันนี้ก็น่าทำ แบบเนี้ย อ่า เป็น เป็นช่วงของแบบไอเดียความคิด อืม แต่ว่ามองว่าเหมือนมันเยอะเกินไปอ่ะ มัน มัน ไอเดียมันเยอะเกินไป คิดเยอะเกินไปนะคะ เลยเลือกไม่ถูกว่าจะเอายังไงดี จะทำอะไรดี แบบเนี้ย ก็อย่างที่บอกสุดท้ายเลยนะ ก็คือต้อง พักผ่อนบ้างนะคะ เอ่อ การงานก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ต่อไปไปดูในเรื่องของการเงินของคุณกันบ้าง การเงินในช่วงของเดือนมีนาคมนี้เนี่ย มองว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะ เหมือนคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก คุณเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง ดูแลรูปร่าง ดูแลผิว แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายที่มันออกไป มันก็ต้องออกไปทางด้าน ทางด้านนี้ถูกไหมคะ เหมือน เหมือนเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ เนี่ย คุณอาจจะมีการไปช้อปปิ้งอะไรมากขึ้น เนื่องจากเครียดเนี่ย บางคนเครียดแล้วช้อปปิ้งก็มีนะคะ แบบเนี้ย ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทำงานลงทุนนะ ในช่วงของเดือนมีนาคมก็มองว่ายังไม่ใช่จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่ ของชาวราศีธนูนะคะ ก็เหมือนอาจจะเป็นช่วงที่ต้องรอเว้นพักสักระยะไปก่อนนะในเดือนมีนาคม ไม่อย่างนั้นเนี่ยการลงทุนของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามที่หวัง หรือว่าไม่ได้ไม่ได้ตามตรงไปเป็นไปเป็นตามเป้าที่คุณต้องการนะคะ เป็นช่วงของการใช้ความคิดดีกว่าความคิดรอคอย อาจจะเดือนมีนาคมอาจจะไม่ใช่จังหวะของชาวราศีธนูเลย ในด้านของการเงิน อืม คุณอาจจะมีการแบบ เอ่อ ใช้จ่ายไปกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ ใช้จ่ายกับเรื่องของการเที่ยวก็ได้ เหมือน เหมือนแบบว่ามีในเรื่องของการแบบใช้เงินไปทางไปเที่ยวดูแลตัวเอง ซื้อของที่อยากได้แบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าจะลงทุนก็มองว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่านะคะ ตามหน้าไพ่มันเป็นแบบนั้น อืม ไม่งั้นมันจะทำให้คุณอ่ะ เอ่อ คิดเยอะกว่าเดิม เครียดมากกว่าเดิมนะ ก็ให้มันผ่านช่วงช่วงนี้ไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอไปดู เอ่อ ความรักกันต่อ ความรักของชาวราศีธนู ในด้าน ในด้าน <laughs> คนโสด อืม คนโสดสิ ไม่ใช่ในด้าน คนโสด ขอดูคนโสดก่อนเลย ดูซิว่าจะมีใครเข้ามาไหมนะคะ เดือนมีนาคมของชาวราศีธนูมาถึงก็สี่ดาบเลยนะ ควีนไม้นะคะ และก็ The Magician คนโสดคุณทำงานเยอะมากไปหรือเปล่า คุณ คุณแบบ ไม่ว่างอะ เหมือนคุณ เหมือนคุณไม่ว่างที่จะมาคิดเรื่องความรักอะ แล้วจะมีใครเข้ามา บางคนเนี่ยอาจจะเป็น introvert ไปเลยนะ แล้วคนเข้าไม่ถึงอะ เพราะเขาไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไงอะ ว่าคุณเก็บตัวอย่างเงี้ย คุณทำแต่งานอะ แล้วคุณก็ ทำ ไม่ใช่แค่ทำแต่งานหรอก เหมือน เหมือนมีเรื่องราวอะไรทำให้คุณแบบไม่ได้ไปโฟกัสในด้านของความรักอะ คนโสด อืม แล้วก็ คุณเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาด้วย ก็เลยไม่มีใครเข้ามา เพราะว่าคุณเหมือนปิดโอกาสอะ คุณปิดกั้นตัวเอง คุณขังตัวเองอะ คุณเหมือนลุยในด้านของ งานซะส่วนใหญ่ คุณลุยในด้านของแบบ สังคม งานอดิเรก แต่ไม่ได้โฟกัสในด้านของความรักเลย ก็เลยมองว่าคนโสดนะคะ น่าจะแบบ ยังไม่มีใครเข้ามา เพราะว่าเขาเข้าถึงคุณไม่ได้อะ ชาวราศีธนูคนโสดเป็นอย่างนั้นนะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ขอดูคนคุยซิ คนคุย มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม มาถึงก็ The Lover เลยนะ อ่า โอเค คนคุยนะคะ ทรายมองว่ามีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะ เออ เพราะว่าใบแรกเนี่ย The Lover ขึ้นเลยนะคะ มองเห็นใจ ซึ่งกันและกันแล้ว มองเห็นความจริงใจของกันและกันแล้ว เออ แล้วก็ มองว่าบางคนเนี่ย ที่คุณคุยอยู่เนี่ย อาจจะมีในเรื่องของระยะทาง ความห่างของระยะทางกันนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เออ คุณกับเขาเนี่ย ถ้าคุณตกลงกันได้เนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสที่จะสมหวัง ในเดือนมีนาคมนะคะ ได้มีโอกาสปรับหรือว่าเลื่อนสถานะ แต่ทีนี้มันเหมือนกับแบบว่าไม่รู้คุณหรือเขาอ่ะ มีความกลัวอยู่อ่ะ อาจจะกลัวในด้านของระยะทางก็ได้อย่างที่บอกเมื่อกี้ หรือบางคนอาจจะมีการกลัวว่าคบกันไปแล้วจะเป็นยังไงต่อ จะล้มเหลวไหม เออ ทีนี้ทรายก็เลยเปิดไพ่เพิ่มนะคะ มาเป็นห้าไม้ ห้าไม้ใบนี้เนี่ยไม่ใช่การทะเลาะกันหรือว่าการตีกัน แต่เป็นเหมือนการสามัคคีกันมากกว่า ให้มันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ความกลัวของคุณต้องเอาชนะด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้น คุณกับเขาถึงจะไปด้วยกันต่อได้ เพราะว่าตอนนี้ใจมันตรงกันแล้วอ่ะ มันมีเป้าหมายเดียวกันแล้ว มันมีการคุยกันรู้เรื่อง คุยกันแบบมันไปในทิศทางเดียวกันหมดแล้วอ่ะ มันเหลือแค่ความกลัวที่ จะพัฒนาต่อ กลัวว่า กลัวว่าพอเป็นแฟนแล้วจะเปลี่ยนไป จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มันไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย คุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่มีความกลัวแบบนี้อยู่ แต่ทีนี้ไซก็เปิดไพ่เพิ่มขึ้นมาบอกว่า เออเหมือนไม่ต้องกลัวนะ ถ้าคุณกับเขาเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันคุยกันแล้วนะคะ ต้องใช้ใจแล้วก็เอ่อใช้ความสามัคคีของของคุณและเขาเนี่ย ฝ่าฟันและต่อสู้ไปด้วยกัน ไปในทางทิศเดียวกัน อืม ถ้าคุณไม่กลัว เขาไม่กลัวนะคะ ก็ลุยก็ไปกันต่อได้เลย มีโอกาสได้เลื่อนสถานะนะ สำหรับชาวราศีธนูเดือนมีนาคมนะคะ อ่ะ ต่อไปดู คนรักคนมีคู่กันบ้าง คนรักคนมีคู่ดูซิว่า ในเดือน มีนาคมนี้เนี่ย ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่งถ้วย The Hermit และ สี่เหรียญ อืม ความรักของคุณและคนรักนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้เนี่ยมองว่ามันมีอะไรมาเติมเต็มในใจกันมากขึ้นนะ อาจจะมีความหวานแหววมากขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะมีแบบความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นมากขึ้นอีก เพราะว่าได้แบบหนึ่ง เอ่อ หนึ่งถ้วยเนี่ย รู้สึกว่า ความรู้สึกมันเติมเต็มให้กันมากขึ้น มันอิ่มใจกันมากขึ้นน่ะ มองว่าความรักที่คุณกับเขามีให้กันในช่วงของเดือนมีนาเนี่ย มันจะเป็นความรักที่มีความราบรื่นดี นะคะ บางคนอาจจะมีข่าวดีด้วยก็ได้ บางคนอาจจะแบบ เอ่อ ได้ตกลง มั่นหรือว่าแต่งงานอะไรกันไปเลยก็ได้นะคะ ก็มีเหมือนกัน อืม แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบ เอ่อ มีการไม่เข้าใจอะไรเขาอยู่ โกรธเขาอยู่ หรือว่าเขาโกรธคุณอยู่เนี่ย ก็มองว่าในเดือนมีนาคมเนี่ย เหมือนจะ มีการให้อภัยกัน แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ ก็มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ แล้วมาต่อด้วย The Hermit นะคะ กับ เอ่อ สี่เหรียญ มองว่าการ กลับมาของเขา หรือของคุณเนี่ย ถ้าคุณได้แบบมีปัญหากันไม่ค่อยเข้าใจกันแล้ว เดือนมีนาคมมาปรับความเข้าใจกันได้ มาคุยกันได้ มาคบกันได้ มาคบกันต่ออย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ของคุณจะแน่นแฟ้นมากขึ้น จะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุยกัน แล้วรู้สึกว่าโตขึ้นไปในอีกสเต็ปหนึ่งระดับหนึ่ง นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะมั่นคงมากขึ้นด้วย ในช่วงของเดือนมีนาคมนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแค่คนรักเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ก็มองว่าในช่วงของเดือนมีนาคมนี้เนี่ย เป็นช่วงที่ เหมือน คุณกับเขาอ่ะความรักจะ แข็งแรงมากขึ้น เออ คุยกันรู้เรื่อง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรกันมากขึ้นแบบนั้นนะคะ อืม บางคนอาจจะมีการแบบบอกความในใจกันด้วยนะว่า เอ่อ ไม่ชอบอะไรตรงไหน และให้ปรับตรงนั้น แบบนี้นะคะ แบบเหมือนกล้าบอกกล้าพูด กล้าแสดงอะไรมากขึ้น ทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้ว่าสิ่งที่เขาทำแล้วคุณไม่ชอบเนี่ย มันคืออะไรนะคะ แล้วเขาก็จะปรับให้ เขาก็จะรู้สึกว่า เออ ก็ดีเหมือนกันการคุยแบบนี้ นะ มองว่าดีมากๆเลยนะคะ ความรัก ของคนมีคู่ในเดือนมีนาคมชาวราศีธนู ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับ เอ่อ คลิปนี้ ยังไงทรายก็ขอทุกคนนะ ฝากกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ในช่องก็จะมีคลิป pick a card มาให้เล่นเรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณชาวราศีธนูมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ